เราขับรถขึ้นเนินมาเรื่อยๆ ก็จะเห็นจุดชมวิว เนินเทวดา เนาะค่าเข้าคนละ สามสิบบาท เราก็จะมาดูวิวตั้งแต่หาดหน้าด่าน เขาบอกว่าหาดหน้าด่านยาวมาเรื่อยๆ เราก็ต้องไปดูกันว่าจุดชมวิวเทวดา ความสวยงามของขนอม มีอะไรสวยงามบ้าง
อืม
ไปขึ้นมาดู ในนี้ข้างบนเขาเห็นเขียนเอาไว้ว่าเป็นเนินนางฟ้าไปเถอะ
อืมไปดูซิจะแตกต่างจากเนินเทวดายังไง
ไปเดินไปเรื่อยๆไปดูจุดชมวิวเนินนางฟ้า เมื่อกี้คือ จุดชมวิว เนินเทวดา
เนินเทวดา
ตรงนู้นก็จะเป็นเนินนางฟ้า เราเดินมาถึงละ เนินนางฟ้า วิวที่เราเห็น จะเป็นวิวทะเล ไม่แน่ใจว่าหน้าหาดเป็นหาดอะไรอะ หาดหน้าด่าน หรือหาดในเผา วิวสวยมาก เห็นทะเลเห็นหาด นู่น เห็นคลื่นหรือคลื่นแรง สะพานแขวน เนินนางฟ้า
ใช่
เห็นวิว
มันก็จะเป็นวิวแบบเหมือนแนวภูเขา เขียวๆชอุ่มหน่อย
จุดชมวิวที่เขาถ่ายรูปกัน
คือ เนินเทวดา
เนินเทวดา
อืม ก็เป็นจุดชมวิว ที่ขึ้นชื่อของตัว อำเภอขนอม
อืม
ซึ่ง พอขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะเห็นวิวชายหาดทั้งหมด ของตัวอำเภอขนอม อาจจะไม่หมดแต่ว่ามันก็เห็นวิวกว้างๆ
ที่เห็นหาดนั้นคือเขาเรียกว่าหาดหน้าด่าน ยาว เจ็ดแปดกิโล
อืม มันก็จะเป็นหาดแบบต่อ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 กันอะนะ
อืม
ตอนนี้เราก็มากันที่
เนินเทวดา
หรือเขาเรียกว่าสกายวอล์ก
ใช่ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็น อ่ะตรงนี้คือสกายวอล์ก เดินไปเรื่อยๆก็จะเป็นสะพาน สะพานข้ามดีกว่า ข้ามถนนเล็กๆ
ก็เป็นทางเชื่อม นู่น ป่ะเดี๋ยวป้าจะพาไปดู
ตรงนี้ก็จะเป็นทางเชื่อม ต้นไม้ไผ่คุม
เราก็มาถึงจุด
จุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศา
ชมวิวสาม อืม
เป็นจุดชมวิวของขนอมที่ จัดได้สวย น่ารัก สร้างขึ้นได้ดีเลยแหละ มีหลายๆจุด ที่ที่มองแล้วเออมัน สบายตา มองเห็นทะเล มองเห็นภูเขา มองเห็นต้นไม้ แล้วก็ทำแบบเป็นสะพานแขวน หรืออย่างตรงเนี้ย สะพานสองเนิน คือเชื่อมทางสองทางอยู่อะ ที่เชื่อมเนินอยู่อะ
ใช่
สวยดีน่ารัก
หรืออีกอันหนึ่งก็คือคล้ายๆกับสกายวอล์กนะ
เออ อะไรประมาณนั้นเลย
อืม
ที่จอดรถก็ก็เยอะอยู่นะ แล้วก็เหมือนมีที่พักด้วยเนาะ
ใช่ แต่สิ่งหนึ่งที่ลุงชอบมากที่สุดคืออะไรรู้ไหม
คือ
ความเป็นระเบียบอะไม่รกอะ
อ๋อ ไม่รก
อืมไม่รกไม่แบบอะไรไม่รู้ใส่มาแบบบางทีใส่มาจนแบบ อืม ใส่มาเพื่อถ่ายรูปก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันแน่นไงแต่เนี้ยมันมันจัดวางสเปซได้สวยอะ
อืม กว้างไง พ
อืมื้
นที่เขากว้าง เขาก็เลยแบบจัดสวย
อืม
หลายๆซุ้มด้วย แล้วก็พื้นที่ก็คือ เดินอ่ะให้เดินเดินถ่ายตรงนู้นถ่ายตรงนี้แล้วก็วิวแต่ละจุดคือสวยเลย เราก็มาร้านอาหาร มื้อเย็นแล้วกัน ที่ร้าน อ่าวขนอมซีฟู้ด บรรยากาศในร้านก็ติด ทะเลเลยติดทะเลเลย วิวสวย ร้านก็น่ารักด้วยนะมีจุดถ่ายรูปเยอะมากเลยอ่ะ บรรยากาศดีมากเลย
วันนี้ วี ไอ พี นั่งริมทะเล
ใช่โชคดี เราอาจจะมาเร็ว
ใช่
เราก็เลย เราก็เลยได้นั่งที่ตกติดริมเลยดีกว่า
ไม่รู้ว่าโชคดีหรือว่าเขากลัวฝนกันก็ไม่รู้
ประมาณนั้นเลยแต่บรรยากาศมันก็เหมือนเหมือนฝนจะตกอะแต่มันไม่น่าตกแล้วมั้งมีเมฆแล้วนี่
อืม
แต่เราก็มากันเย็นแล้วนะ
ใช่
ห้าโมงกว่าแล้วบรรยากาศนี่แบบ เรากลัวมาช้าด้วยเนาะเพราะว่ากลัวไม่เห็นบรรยากาศ
อ่าใช่จะไม่เห็นบรรยากาศ
อืม
เรามาช่วงนี้เราก็จะเห็นบรรยากาศช่วง เหมือนจะพระอาทิตย์ตกดินอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นบรรยากาศ
ใช่ อืม
ถ้ามาเย็นกว่านี้มันก็จะมืดแล้วไม่เห็นอะไรละ
ถูกต้อง
ฟังแต่เสียงคลื่น
อืมแต่บรรยากาศดีอ่ะมีมุมถ่ายรูปด้วย เยอะอะมุมถ่ายรูปเยอะ ร้านใหญ่ใช้ได้เลย เป็นจุดถ่ายรูปในร้านอาหาร ที่วิวสวยใช้ได้เลย เขาก็จะทำที่ถ่ายรูปอยู่เนาะ
ใช่เป็นบันไดขึ้นมาชั้นบน
ด้านบน อืม แล้วก็จะมีมุมถ่ายรูปแบบเนี้ยที่เราเห็น สวย แล้วก็ลมเย็นลมเย็นมากสบายมากเลย เพราะว่าอากาศไม่ร้อนด้วยนะ
ใช่
เออ แต่ก็ต้องรอลุ้นว่าฝนตกหรือเปล่า
อืม
จุดถ่ายรูปสวยสวยมาก ดี ชิล
ป้าถ่ายไปหลายหลายใบละ
ใช่ช่วงระหว่างรอรออาหาร
อืม อืม
เราได้เมนูอาหารแล้วที่เราสั่งไว้ เราสั่งประมาณเนี้ย คิดว่าเรากินหมดแล้วกัน
ใช่
สิ่งที่เราสั่งก็คือ ทอดมันกุ้งประมาณนี้เลย แล้วก็
เมนูที่สอง
ปูผัดผงกะหรี่
อืม เมนูที่สาม
ห่อหมกทะเล
อืม แล้วก็
ข้าวข้าว
ข้าว
เดี๋ยวขอขอดูทอดมันกุ้งนะ
ข้าวเปล่า อ่า
ขอมือแกะเลยนะ
แกะเลยนะ
ว้าวยังร้อนอยู่เลย ยังร้อนอยู่เลย
อ่า ไส้เบิ่มเบิ่ม
ใช่
อืม
ยังไม่ขอชิม
อ่า
ขอกินเลย
อ่า
นะ
แล้วก็อ่ะลองดูนี้ไหม
อ่ะลองดูนี้ก็คือ
อ่า ปูนิ่ม
ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ ปูนิ่มเป็นชิ้นๆเลยเป็นตัวเลยนะเนี่ย
อืม
อร่อย อร่อยเลย
อืม
อันนี้ชิมไม่ไหว ลุงสิชิม
อ่าเดี๋ยวลองลุงลุงลุงลองชิมให้ดู นะ ปึ๊บ โอ้โห สีนี่
พริก
พริกแกงนี่เลยพริกแกงใต้เลยเหลืองๆเนี่ยอืม อ่ะ อืม ถึงเครื่อง
ถึงเครื่อง
อืม
งั้นขอกินก่อน
อืม